สวัสดีครับอยู่กับช่อง 2T InnoSenTz นะฮะวันนี้จะมารีวิวน้องหมาบางแก้วนะฮะน้องชื่อรีโวครับ ยิ้มหน่อยลูกยิ้ม น้องไม่ดุน้องไม่ดุ โอเควันนี้จะมารีวิวนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คือ LS 125 และก็ Dash 125 ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่นะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องความแตกต่างระหว่าง LS กับ Dash นะฮะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คงสงสัยว่า รถมัน 125 ซีซีเหมือนกัน อะไรเครื่องแทบทุกชิ้นใช้ด้วยกันได้ แล้วมันแตกต่างกันยังไง ผมขออ้างสเปคก่อนเลยนะฮะ LS จะแรงกว่า Dash ตามสเปคนะครับ LS มีแรงม้าที่ 24 แรงม้า ที่ 9,000 รอบต่อนาทีนะฮะ ส่วน Dash มีแรงม้าที่ 22 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาทีเท่ากัน แล้วทำไม LS มันถึงแรงกว่า ขนาดลูกสูบ 55 มิล ระยะชัก 52 มิล เท่ากันนะครับ Dash กับ L ตำนานบอกว่า port ID ของ L จะมีขนาดใหญ่กว่านิดนึง โอเค ที่ต่างกันอีกจุดหนึ่งก็คือเสื้อ LS เป็นปลอกเหล็ก ที่หนากว่า Dash นะฮะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ราคาเสื้อ LS ค่อนข้างจะแพงกว่า Dash ก็คือ เหมือนเสื้อ Dash เนี่ยเราไปคว้านลูก VR ขนาด 59 มิล นั่นคือปลอกสูบจะบางเจี๊ยบแล้ว ก็คือข้ามจาก VR ไปเป็น VR เบอร์ 50 ขนาด 59.5 นี่คือเสี่ยงนะฮะ เสี่ยงปลอกแตก แต่ถ้าเป็น LS เหลือๆครับ ควานได้ถึงลูกแกมมาขนาด 61 มิล โอ้เย่ขนาดคาบู สองตัวนี้ใช้ขนาดคาบูเท่ากันนะครับ ปาก 24 มิล แต่คาบูของ Dash จะเป็นระบบ vacuum นะครับ vacuum ในที่นี้คือถังน้ำมันอะ จะมีสายสายหนึ่งต่อเข้ามาที่คาบู เมื่อเกิดแรงดูดสุญญากาศในตัว ห้องเผาไหม้นะฮะ มันก็ทำให้สุญญากาศตัวนั้นอะ ไปเปิด เขาเรียกอะไรนะ เรียกไม่ถูกครับ โอเคอ๋อไปเปิดแผ่นไดอะแฟมของถังน้ำมัน ให้น้ำมันไหลเข้ามาที่คาบูนะฮะ ระบบนี้ดีอย่างหนึ่งที่ว่า ถ้า ลูกลอยคาบูคุณค้าง คุณแค่ดับเครื่อง มันก็จะไม่ไหลต่อนะฮะ ส่วนเจ้า LS จะไม่มีระบบ vacuum นะฮะ ถ้าน้ำมันท่วม เรื่องใหญ่ <laughs> ต้องเคาะตูดคาบูกัน โอ้เย่ สำหรับรถเก่าๆ เวลาน้ำมันหมดถังนะฮะ แล้วเราเติมเข้าไปเนี่ย มันเสี่ยงที่จะลูกลอยค้างมากๆเลย ควรตรวจเช็คให้ดีนะครับ โอเค สเปคภายนอก นี่ Dash นะครับ จะได้ล้อหน้าหลังเท่ากับ LS นะฮะ ถ้าเป็นตัวล้อแม็กนะ ขนาดยางอะไรก็เท่ากัน จานเบรกรู้สึก เท่ากันเหมือนกัน แต่ Dash ตัวเก่าคันสีดำนี้จะเป็นล้อหน้าของ CBR 150 แล้ว รู้สึกขนาดก็เท่ากับล้อ LS ก้านบิดอยู่นะครับ โอเย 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 โอเค มาดูจุดแตกต่างอีกนิดนึง เรื่องฝาแข้ง ของ Dash ก็จะมีช่องประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ แล้วตรงนี้มันจะโล่งๆ ส่วนของ LS นี่ เรียบไปเลย นะครับ สายวัดรอบ ตรงนี้มันถ่ายไม่เห็น โอเค แต่สายวัดรอบของ LS นะฮะ จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือจุดแตกต่างระหว่างแข้งครอบแข้งฝาคลัตช์นะฮะ โอเค เราพูดถึงราคาหน่อย เดี๋ยวลืม LS คันนี้อยู่ที่ 34,000 บาทนะครับ โอเค เครื่องสเปคเดิมๆ ท่อเดิมหมดเลย นี่ล้อ LS ก้านบิด ยางใหม่ๆ สตาร์ทให้ชมนะฮะ คันนี้มีตำหนิที่ เรือนไมล์อย่างเดียวตอนนี้ <laughs> ก็คือ ไอ้นี่หลุดแล้วก็ วัดรอบเพี้ยนๆนิดนึง สตาร์ทให้ฟังนะครับ อันนี้กดเบาๆก็ติดแล้วคันนี้ สมบูรณ์สมบูรณ์จัดๆ เนี่ยที่ผมบอกว่าวัดรอบมันเพี้ยนมาหลายคลิปแล้วไม่ได้เปลี่ยนสักทีนึง เดี๋ยวดูนะครับ คันนี้วิ่งได้100,000 รอบต่อนาทีเลย <laughs> โอ้เย่ เสียงเครื่องประมาณนี้ท่อเดิม catalytic เดิมไม่ผ่า ปลายท่อเดิม LS 125 ตัวเก่านะฮะ ไม่ผ่าเหมือนกัน ฟังเสียงนะฮะ เสียงเดินหนัก ให้ดูคันเร่งตามมือ เครื่องแอบเย็นนิดหน่อยนะฮะ สงสารวัดรอบมาก อันนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนเอากลับมาใช้ก็น่าจะเพี้ยนอีก ส่วนเจ้า Dash คันนี้เป็น Dash ตัวเก่านะฮะ เปิดราคาอยู่ที่ 28,000 บาท โอเค ส่วนคันนี้ จะเป็นตัวใหม่ แต่เก็บงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ ราคาอยู่ประมาณ 23,000 ฮะ ที่ผมทำประมาณนี้ก็คือ รองรับลูกค้าหลายเขาเรียกว่าหลายๆตลาดนะ บางคนก็ พี่มี Dash ราคา หมื่นต้นๆไหม 20,000 ต้นๆไหมก็ ประมาณนี้ฮะ อันนี้ซื้อมาก็ เก็บนิดเดียวจูนเครื่อง นิดหน่อย แต่เครื่องคันนี้ทำมาค่อนข้างจะแรงเลย นะฮะ โอ้ย ไม่ติดแล้วอะ สตาร์ทเทนติดแน่นอนชัวร์ๆ <laughs> เอาละ นี่ เสียงมันจะดังๆหน่อย รถเปลือยกองนะ เหมือนน้ำมันจะหมดอีกแล้ว คันนี้ไม่น่าใส่ท่อเดิมฮะน่าใส่ท่อสูตรมากกว่า ส่วนในคันที่เครื่องเดิมๆอ่ะดันใส่ท่อสูตรแบบคันนี้ โอเคพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะฮะ สตาร์ทเท้าให้ ที่จริงผมสตาร์ทมือก็ติดนะฮะขออภัยนะฮะ นี่กระทืบเบาๆเกือบติดแล้วเมื่อกี้เกือบติด เสียงเครื่องค่อนข้าง เงียบอะแต่ดังท่อ โอ้โห โอเค อ่ะจบเรื่องราคากันไป อ่ะมาถึงในตัวเครื่องบ้าง ข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยงของ Dash กับ LS ไม่เหมือนกัน มีคนเอาไปชั่งน้ำหนักเขาบอกว่าข้อ LS จะหนักกว่านิดนึง แล้วก็การถ่วงตับเป็ดคนละองศากันนะฮะ สมมุติว่าอ่ะตรงนี้ดีกว่ากลมๆลูกศรนี้เป็นสลักก้านนะฮะ ตัวตับเป็ดของ LS จะถ่วงแบบ 90 องศาเลย ถ้าตับก้านขึ้นตรงอย่างนี้ของ LS จะถ่วง 90 อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นของ Dash ในตำแหน่งเดียวกัน ของ Dash มันจะถ่วงเฉียงอย่างนี้ฮะ ถ่วงเฉียงเฉียง ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ในจังหวะการจุดระเบิดนะฮะเมื่อลูกสูบขึ้นบนสุด น้ำหนักของไอ้ตับเป็ดของ Dash จะอยู่ตรงนี้ซึ่งมันทำให้แรงบิดช่วงต้นดีกว่า LS นะฮะ เพราะคิดว่าถ้ามันจุดระเบิดแล้วหมุนไปฟึบน้ำหนักจากตับเป็ดมันจะหมุนวึบกลับมาพอดี รอบต้นจะจัดกว่า LS แต่ว่า รอบปลายภาระมันจะเยอะกว่า L นะฮะทำให้ LS ปลายดีกว่า นั่นเองโอ้เย ส่วน ข้อแตกต่างอื่นๆเช่นลูกเกียร์ เกียร์ 1 2 3 4 LS Dash ขนาดเท่ากันนะฮะ แต่เกียร์ 5 เกียร์ 6 รู้สึกว่า LS จะยืดกว่าปลายเลยไหลดีกว่า แล้วก็เหตุผลที่แรงม้า LS เยอะกว่า Dash 2 ตัว ผมคิดว่าไม่ได้เป็นที่คาบูหรือว่า ID ใหญ่กว่าหรอกนะฮะ มันน่าจะเป็นที่ท่อไอเสียมากกว่าเพราะว่า LS เนี่ยสามารถออกแบบท่อไอเสียให้มีอิสระเยอะกว่า Dash นะฮะด้วยพื้นที่ตัวรถที่มันเยอะกว่า นี่มาดูท่อเดิม Dash เนี่ย ถ้ามันออกแบบให้ใหญ่กว่านี้อีกก็ไม่สวยแล้วอะ แล้วเมื่อก่อนมีเรื่อง catalytic อะไรนู่นนี่นั่นอีก ยิ่งตัวรถใหญ่ยิ่งทำท่อได้ดีกว่านะฮะ แหม แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเซอร์ไพรส์มากครับ บางคนอาจจะไม่รู้ Honda LS 125 เบากว่า Dash ครับ เบากว่า Dash ได้ไง รถคันตั้งใหญ่กว่า จริงๆครับมันเบากว่า Dash จริงๆ Dash น้ำหนักตามสเปคอยู่ที่ประมาณ 102 กิโลนะฮะ ส่วน LS จะอยู่ที่ 96 กิโลเอง ผมยังตกใจเลย ว่าโอ้ยห่างกัน 8 กิโลเลยเหรอ 7-8 โลเนี่ยฮะ แล้วถ้าเรามาดูกันจริงๆ ผมคิดไม่ออกเลยว่าทำไม LS ถึงเบากว่า <laughs> เพราะอะไรไม่รู้ โครงฮะ โครง LS ใหญ่กว่า Dash แน่นอน ไหนจะถังน้ำมันอีก ชุดไฟระบบไฟอะไรก็เท่ากัน เครื่องก็เท่ากัน ท่อ LS ใหญ่กว่าก็น่าจะหนักกว่าอีกนะฮะ แต่ทำไปทำมาน้ำหนักตามสเปค LS เบากว่า <laughs> ซะงั้น งง งงไปเลย โอเค สามตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆนะฮะ ถ้าเป็นตัวใหม่ๆ จะเป็นตัวบำบัดไอเสียแล้ว มีบำบัด ตัวนั้นก็แรงแรงดีเหมือนกัน แล้วก็แพงด้วยฮะ ท่อ Dash ตัวบำบัดนี้ บอกตรงๆเลยว่าขนาดราคามือสอง สวยๆ ซื้อท่อสแตนเลสได้สบายๆเลยฮะ โอเค งั้นวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ความแตกต่างระหว่าง LS 125 และก็ Dash ถ้าพี่ๆอยากฟัง รีวิวแบบนี้อีก ก็บอกมาได้ฮะ ผมคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกด้วยช่วงนี้ ก็ที่ร้านมีเกือบจะทุกรุ่นนะฮะ ลองเย็บๆกันมาดูได้ <laughs> โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากได้คอนเทนต์แบบไหน บอกมาเลย เดี๋ยวจัดให้ วันนี้ลากันไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไปโว้ไปเที่ยวไป